สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเราเดินหน้าบิ๊กซีสะพานควายนะครับ เรามาเดินงานอีเวนต์ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสน ลมดาวก็ดวง คอย
ของกินก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน
ว่า ฉัน ดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุดสกาว
มีหมดประมาณนี้ครับ
ส่อง แสงมองนั้นกลางใจ
นี่ก็ไดฟุกุ
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
หมดแล้ว ไปข้างนอกกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูตรงนู้นนะครับ ว่าเป็นยังไงฝั่งถนนสุทธิสารวินิจฉัย แต่เราไม่เดินลงไปนะ เดี๋ยวเราจะอยู่บนสะพานนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วทุกคน ข้างหน้าก็คือ แยกสะพานควายนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกสะพานควายนะทุกคน เจริญมากแล้วตอนนี้ อาคารข้างหน้าเรานี้เป็นอาคารเดอะซันนะครับ เป็นแยกอีกแยกหนึ่งที่วุ่นวายมากนะครับ วุ่นวายสุดๆเลยนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน ตรงนี้เป็นอาคารเดอะซันที่เขาสร้างใหม่นะครับเพื่อนๆ มีครบเลยนะ สำนักงานออฟฟิศ ร้านอาหาร ร้านค้า ฟิตเนส มีหมดเลย อาคารเดอะไลท์นะครับ ตึกเดอะไลท์ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์ ถ้าใครเคยอยู่ย่านสะพานควายก็คงจะนึกภาพออก ว่าตรงนี้เป็นตึกอาคารพาณิชย์ เมื่อก่อนที่เขาอยู่ตรงหัวมุมอะครับ ฟุตบาทสวยมากเลยนะตรงเนี้ย บรรยากาศสะพานควายตอนกลางคืนนะครับ คนเยอะมาก คนเดินเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกแถวเก่าเก่าที่เขาเคยอยู่ในย่านนี้มานานแล้วนะทุกคน บางร้านก็ปิดบางร้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ส่วนมากจะยังอยู่นะ บางร้านก็ปล่อยให้เช่าแล้วเนี่ย ร้านนี้อร่อย นี่ ซื้อกลับบ้านดีไหม แต่หิ้วไกล หิ้วไกลมากเลยอะ <laughs> ผ่านก่อนดีกว่านะครับ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นร้านกับข้าว นี่ ร้านกับข้าวร้านอาหารอีสานเยอะนะ หอยทอดทะเลนะ นี่ ร้านของทอดนะครับ ร้านผัดไทยเขาตกแต่งแบบ ตกแต่งเหมือนร้านดิจิตอลเลย อันนี้เป็น ร้านอะไร อ๋อ ร้านขนมนะครับ ร้านขนม ขนมอะไรเขาเรียกว่าขนมปากหม้อเหรอ ไม่ใช่อ่ะ มันคล้ายๆสาคูก็ไม่เชิงนะครับ ปากหม้อก็ไม่รู้ใช่ไหม ถึงรถไฟฟ้าแล้วกลับบ้านดีกว่า สะพานควาย ร้านอาหารปักใต้ครับ นี่ แกงอาหารปักใต้ซื้อเป็นกับข้าวก็ได้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศสะพานควายล่าสุดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ ปิดคลิปตรงนี้แล้วครับ เจอกันใหม่ในในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการติดตามด้วย ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ